กราบสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะวันนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเดียสาวลาวคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้มาค่ำแน่เพราะว่าเนื่องจากว่าน้องเดียกำลังขึ้นตะเกียวเขาเนาะโอ้โหสิทายตอนเพลกับเมื่อยสิทายตอนแรกก็อยากเกี่ยวเขาพ่อพี่น้องแต่ก็ต้องไหลมาทายพ่อพี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าคือฮอดเนาะพ่อพี่น้อง อ่ามื้อนี้น้องเดียไหลไปเห็นคลิปคลิปหนึงเนาะที่อยากจะนำมาดีแอคชั่นให้พ่อพี่น้องเบิ่งหรือว่าอะไรรับชมนั่นเองเนาะก็คือ อ่า คนไทยเฮ็ดไหลจังไรไอเดียของคนไทยคือสุดยอดแท้ เอารถอีกระแตนไถนามาสร้างเป็นรถ รถใหญ่แกมันไหลโอ้โห นี่แหละถึงบอกว่าคนไทยหันเฮ็ดเรื่องจิบจิบแต่เป็นเรื่องไงสำหรับต่างชาติคือน้องเดียเนาะที่บ่เคยเห็นไอเดียออกมาแบบนี้ หรือว่าบ่เคยเห็นอ่าคนเฮ็ดแบบนี้ก็คือใส่ เอ่อ จักแบบจักรถน้องเดียนี่เนาะก็คือเอามาสร้างเป็น รถใหญ่แกมันไหลเที่ยวหนึ่งเป็นทนไหลตนเนาะไปตอนนี้ก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทั้งเจ้าของสองเด้อที่จะนำคลิปนี้มาดีเอ็กซันต่อเนาะถ้าเกิดว่าน้องเดียว่าผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไปยังพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เจ้าของสองนำเด้อเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาน้องเดียก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือโอ้โหตอนนี้ แล้วน้องเดียจะปักหมุดให้ที่ใต้คอมเมนต์เด้อถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากเบิ่งคลิปเต็มเนาะก็คือ ช่องเจ้าของช่องก็คือหนูน้อย มันทุกมิดเนาะปะตอนนี้ไปหาส้มคลิปกันเลย
เต็มแล้วครับ หมด
อืมมาเลยก็พอพี่น้อง
เลยตะข่ายหนึ่ง จงเมียนตินดับซูนเลยปะ เออสรุปนะ
โอ้ลำมันก็บ่ยาวแต่ว่าหัวขนาดแท้พ่อพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งรถ
สบายหรือ วัด
มึงตีแค่จักอันเดียวหั่นนะ
น้อย ดับอันนี้
สามารถเฮ็ดเป็นรถคันมักใหญ่ไหลแก่มันไหลเที่ยวหนึ่งไปทนไหลโตนพ่อพี่น้อง
เยโยนไตหรอโยมันรวยที่ไว้ สะไหนกี่ตะลงเจริญ
อื้อหื อ นี่แหละเขาถึงบอกว่าหลายฝีมือจริงๆ
เดี๋ยวมาดูอีแตนออกตัวครับสั้นๆครับตรงนี้
โอ้โห วิธีแก้มันของคนไทยก็บ่ธรรมดาอยู่ได้พ่อพี่น้องเฮ็ดอีสังก็คือแบบว่าถูกอกถูกใจน้องเดียไปเบิดทุกอย่างหั้นนะ โอ้โห โอ้ ป๊าด รถสองคัน แก่มันคือสิหลายหลายต้นโพดเนาะค่ะทุกคน
ก็กันอยู่ละประมาณ หกตันกว่าได้อยู่ครับ
อู้หู หกตันกว่า หรือว่าหกต้นเนาะ บ้านน้องเดียจะเอิ้นต้น แต่ว่าฝั่งไทยเขาเจ้าจะเอิ้นตัน อืม
นี่ครับเกียร์มีคนถามนะครับว่า
นี่เอามาเฮ็ดเป็นพวงมาลัยไว้เฉยค่ะทุกคน
เกียร์รุ่นไหนอะไรยังไง ตัวนี้เป็นเกียร์ แอล สองร้อยนะครับไม่ใช่ Strada นะครับ นี่เกียร์หลังครับเป็นเกียร์ Mitsubishi Canter ครับผม ส่วนมูเล่ก็สี่นิ้วครับ ข้างล่างเจ็ดนิ้ว
นี่ ใส่หัวรถอีกะแตนไถนาเดินตามนี่ล่ะค่ะทุกคน
คันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับลูกรอกมันมันแตกบ่อยมาก
อื้อฮือ
นี่ครับ ก็ตัว ตัวมาจากเพลาหลังก็เป็นยอยธรรมดานะครับ เป็นยอยหน้ายอยหลังแล้วก็มีตุ๊กตา ลูกปืนตุ๊กตาประคองตัวหนึ่งครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก แหนบนี่เกือบลากดินครับถ้าถ้าดินเปียกอะลากดินแน่นอน ส่วนคันนี้ก็เป็นเกียร์ลูกเดียวครับ เกียร์ลูกเดียวตัวนี้เป็นเมื่อก่อนมีเกียร์หลังครับแต่ว่าเกียร์หลังพังครับผม เหลือเกียร์ลูกเดียวเป็นปาเจโร่ครับปาเจโร่ slow ครับตัวนี้ ตัวนี้เกียร์ตัวเดียวนะครับ หัวเลยก็เป็นห้านิ้วครับข้างบนข้างล่างเจ็ดนิ้ว
ผมก็ยังสี่งบ
ฮะ
สี่งบ
พอดีแล้ว
ให้มันลอยลอยหน่อย
เออนี่แหละ ต่อไม้นิดนึงครับไม่พอใจครับคือไม่พอใจอะไรหรอกมัน มันหนักหน้านะครับคือใส่สองเพลาอย่างนี้มันหนักหน้ามากเพราะว่าเมื่อก่อนก็ ทำเป็นเพลาเดียวแหละครับแต่ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ มันก็เลยต้องใส่สองเพลาครับผม ก็เลยใส่สองเพลาก็ข้างหลังมันค้ำครับผมพอมันค้ำปุ๊บมันก็จะกดหน้ากดหน้าข้างหน้ามันก็พังพังง่ายครับช่วงล่าง ก็เลยต้องต่อมาครับต่อมาอีกหึ ว่าเกินนี้มันเกินไปร้อยกิโลดิ
พอนี่ไง ไม่เกิน มึงเคยเคยใจเนี่ย อ๋อเป็นเยี่ยมมันเจ็บ เยี่ยมมันเจ็บนาน แค่นี้พอจะเจียน เจียนไม่เป็นเดียว เออใจมั้ย
เดี๋ยวใจมุนใจมุนเตร ใจบานเลย ใจบานไอเบบี้กูด นี่หมดเลย
มันรังไม่กำลัง
เนี่ยบ่
นี่ซอจอมนี่
เออน้องท่าพใจซอลนี่
ว้าเด็กอยู่ที่บ้านเจ นี่อะไรวะ
มีดบัง
เด็กมุนเหม็น เรายกเบียร์ปีกู เด็กมุนบานเบียร์ปีกู
เชงบานเนื้อนะ
แจ้งมาเลย
เอาเต้ย โจกทีหลัง ใจในโจ เฮ้ย ไม่ไหว โอ้ โอ้ ยายเสียชื่อแล้ว ยายเสียชื่อ ข้างหน้าทางไม่ได้ย้ำนะครับ โอ้ ว้า โอ้สบายมาก โอ้แรงจัดแรงจัด โอ้เกียร์ลูกเดียวครับ เกียร์ลูกเดียวนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่มีเกียร์สองลูกเหมือนเขานะ โอ้ สับสโลสองครับ โอ้แรง อยู่ครับ <laughs> ไม่ไหวครับ <laughs> อ่ะต้องรถไถดันครับ
เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ได้รับชมคลิปนำน้องเดียแล้วรู้สึกว่าคนไทยเขาเจ้าเก่งอดีเด้พ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นผู้หญิงบ่ว่าจะเป็นผู้ชายบ่ว่าจะอายุมากแล้วแต่ความคิดของเขาเจ้า บ่เคยมากขึ้นแล้วก็บ่เคยคิดว่า เออเราเป็นผู้หญิงผู้นี้เป็นผู้ชายบ่เคยมีแบบนั้นเลยความหมายก็คือไผกล้าคิดแบบไรออกไปก็คือกล้าทำสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ตอบแทนที่ดีที่สุด อันนี้ก็คือเป็นการชื่นชมจากใจน้องเดียเนาะ ปานนั้นคนไทยบางคนว่า โอ้อยากไล่แฟนเป็นสาวลาวบ่ต้องอยากไล่เลยพ่อพี่น้องน้องเดียคิดว่าเอาคนไทยอะนะเขาเจ้าดีที่สุดทั้งดีแล้วก็ขยันแล้วก็ เอ่อความคิดของจะของเขาเจ้าทันสมัยแล้วขับรถขับลางเขาเจ้าก็เฮ็ดเป็นเบิด ถ้าจะเลือกสาวลาวนี่บอกได้เลยว่าขับรถใหญ่บ่เป็นได้พ่อพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าบ่เอ่อส่วนมากบางแต่ว่าถ้าในเมืองเขาเจ้าอาจจะมีรถใหญ่เนาะถ้าจะเป็นบ้านนอกคือโรงเรียนอ่าเขาเจ้าบ่บ่มีรถใหญ่เนาะก็คือขับรถบ่เป็นต้องได้ฝึกและแอบหลายอย่าง แต่ถ้าเป็นสาวไทยบ่ต้องฝึกต้องแอบความคิดทันสมัยอ่า ทุกอย่างก็คือ ลงมือเฮ็ดเองบ่ต้อง อ่าบางสิ่งบางอย่างก็บ่ใช้ผู้ชายก็ว่าหลายเนาะอันนี้ก็ชื่นชมอันนี้ก็ชื่นชมทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายแล้วก็การที่น้องเดียบอกว่าเป็นหยังน้องเดียคืออยากออกมาเฮ็ดคลิป reaction รถคันนี้ก็คือเนาะ รถของเขาเจ้าแบบ อือหือแค่จักรถอีตอกๆนี่นะสามารถเอาไปเฮ็ดอ่ารถใหญ่หลายเนาะพ่อพี่น้องแก่มันหลายห้าหกตนป๊าดที่โถกำลังเคยเห็นครั้งแรกเลยขนาดน้องเดีย อ่ อ่าใส่รถคันบักใหญ่ๆยังบ่ไหลหกตันเนาะ อ่ะคลิปนี้น้องเดียก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะจังได๋พ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องเดียคือเก่าเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่า กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทั้งสองน้องเดียสาวลาวเนาะพอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้น้องเดียเด้อพอได้มีรายได้สู่ต่อไปเนาะบ๊ายบาย